ยินดีต้อนรับสู่ Car Update ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถยนต์ทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาไปชมรถต้นแบบที่สร้างความฮือฮาอย่างมากในวงการรถยนต์ นั่นก็คือ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นพิเศษที่มาในรูปแบบรถกระบะ ซึ่งถูกพูดถึงอย่างมากในประเทศไทยและต่างประเทศ แม้ว่า Civic จะเป็นรถยนต์นั่งยอดนิยมมานานหลายปี แต่ครั้งนี้ Honda ได้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการพัฒนา Civic ในเวอร์ชั่นกระบะที่ดูสปอร์ตและล้ำสมัยมาก ดีไซน์ด้านหน้าถูกยกมาจาก Civic รุ่นใหม่ล่าสุด โดยมีไฟหน้าเลดที่เรียวยาวกระจังหน้าทรงสปอร์ตและกันชนหน้าที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นว่ารถคันนี้มีการปรับฐานล้อให้ยาวขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับกระบะท้ายที่ถูกออกแบบให้มีพื้นที่ใช้งานจริงได้ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางพอสำหรับบรรทุกของหนักได้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงการใช้งานเชิงพาณิชย์ขนาดเล็ก ด้านหลังของ Civic Pickup มีดีไซน์ที่คล้ายกับรถกระบะขนาดกลาง ไฟท้ายเลดแบบแนวนอนกระบะท้ายมีดีไซน์เรียบแต่ดูมีมิติ พร้อมกันชนท้ายที่เสริมความแข็งแรงให้ตัวรถ มีการคาดการณ์ว่า Civic Pickup อาจมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และรุ่นท็อปอาจมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเพื่อเพิ่มสมรรถนะ ภายในห้องโดยสารคาดว่าจะมีการยกดีไซน์มาจาก Civic รุ่นปกติ ซึ่งหมายถึงคุณจะได้พบกับคอนโซลกลางที่ดูทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบความบันเทิงแบบครบครัน และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องมองหลัง ในเรื่องของเครื่องยนต์ Civic Pickup อาจมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า หรืออาจมีรุ่นไฮบริดสำหรับตลาดที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ซึ่งตรงกับแนวโน้มของตลาดในยุคปัจจุบันที่มุ่งสู่ความยั่งยืน แม้จะยังไม่มีการยืนยันจาก Honda อย่างเป็นทางการว่ารถรุ่นนี้จะเข้าสู่สายการผลิตจริงหรือไม่ แต่เสียงตอบรับจากแฟนๆ และสื่อยานยนต์ต่างก็ชื่นชมในความกล้าทดลองของ Honda และหากได้รับความนิยมมากพอ Civic Pickup อาจจะกลายเป็นหนึ่งในไลน์อัพถาวรในอนาคตก็เป็นได้ จบไปแล้วสำหรับการอัปเดตเกี่ยวกับ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบห้า ในเวอร์ชันรถกระบะหากคุณชื่นชอบการอัปเดตรถยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม Car Update แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ